เนี่ยฐานสุขชี
สวย
ประมาณ500-600 ปี400-500 ปี หลวงพ่อเนี่ยมากับวัดละและสององค์ข้างนี่มาทีหลัง สร้างทีหลัง
ก็ยังอยู่นะของเก่าของแก่
เนี่ยดูแล้วมันได้ความคิดนะดูไม่เบื่อเนี่ยที่ธรรมะที่ท่านว่า
ครับ
อันนี้ยอดอะไรมีหมดนะท่านถอดหมดแล้ว เนี่ยทำติดกับวิหารเนี่ยไม่ค่อยจะไม่ค่อยเห็นกันละ ดูรอยถาก
ฮะ
สมัยก่อนเนี่ยไอ้เครื่องมือช่างเนี่ยมันยังไม่มีเหมือนปัจจุบัน
ผ่าธรรมดา
ถากธรรมดาคือช่วยกันทำไง
ครับ
ดูอันนี้ยังไม่ตรงกันเลยเนี่ยโดย
ไม่มีตะปูแม้ตัวเดียว
ตะปูไม่มีฮะ ใช้สลักหมด
ใช้สลัก
นี่อันนี้ท่านก็จะไม่ทำอะไรเขานะจะเก็บไว้อย่างนี้แหละ ปัดฝุ่นออกอย่างเดียว เราก็จะไม่ซ่อมไม่บูรณะละ
เมื่อ40 ปีแล้วมา chiangkhong นี่
โอ้ย
บ้านยังใช้ หลังคาไม้อยู่
มันมียังพอมีอยู่พอมีเหลืออยู่
นี่
ท่านออกจาก chiangkhong ไป30 กว่าปี ดู chiangkhong เราเคยอยู่เชียงใหม่เนี่ยมาดู chiangkhong เนี่ยโอ้โหช้า ความเจริญก็ช้า เมื่อก่อนยังน้อยใจว่า chiangkhong นี่ไม่ทันคนอื่นไม่ทันเชียงแสนไม่สาย แต่เดี๋ยวนี้ไอ้ตัวนี้เป็นจุดขายของ chiangkhong
ฮะ
คนอื่นอย่างโยมเขาไม่เห็นเนี่ยหนีความวุ่นวายจากกรุงเทพมาพอเห็น chiangkhong นี่ชอบ
เงียบ
เงียบ